สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับวิธีทำ โครงบ่อผ้าใบ เลี้ยงปลานะครับ ซึ่ง บ่อปลาผ้าใบผมได้สั่งซื้อมา จำนวนหนึ่งผืนนะครับ ซึ่งมี ความกว้างที่ หนึ่งเมตรครึ่ง ความยาวสองเมตรนะครับ และมีความสูงที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แต่ ยังไม่มีโครงบ่อปลานะครับ จึงจำเป็นที่จะต้อง สร้างโครงบ่อปลาเพื่อให้เกิดความ แข็งแรงของบ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกผมก็จะตัด ท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดหกขุน หนา แปดจุดห้า นะครับ มาตัดเป็นท่อนๆนะครับ มีความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ จำนวน สี่สิบสอง ท่อนนะครับ จะใช้ ทำความยาวทั้งซ้ายและขวา ด้านละ สิบสาม ท่อนนะครับ และจะใช้ความกว้างทั้งสองด้านนะครับ ด้านละ แปด ท่อนนะครับ ต่อไปก็จะใช้สามทางฉากนะครับ ขนาดหกหุนจำนวน แปด ตัวนะครับ ซึ่งจะใช้เชื่อมต่อหัวมุมของโครงบ่อนะครับ อันดับสุดท้ายก็จะใช้สามทาง ขนาดหกหุนนะครับ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ เพื่อต่อเป็น ลูกตั้งของความสูงนะครับ ตอนนี้ผมได้ตัด ต่อไว้เตรียมที่จะประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการประกอบกันนะครับผม การประกอบเราก็เอาด้านกว้างทั้งสองด้านนะครับ มาประกอบใส่กับด้านยาว ตามข้อต่อหัวมุมที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับ
บิดไอ้นี่ให้มันตรง
เมื่อประกอบด้านกว้างเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วนะครับ เราก็เอาด้านยาว ซึ่งยังเหลืออีกหนึ่งด้านมาประกบใส่กันนะครับ เพราะนั้นว่าประกอบ โครงบ่อปลาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาบ่อผ้าใบมา ประกอบนะครับ เมื่อนำเอาบ่อผ้าใบ มาประกอบกับ โครงบ่อปลานะครับ เราก็จะใช้เชือกนะครับ ยึด ไว้ในส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้สาย cable tie นะครับ รัดเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้มี ความแข็งแรง เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ทดลองดูนะครับ ว่ามีการรั่วไหลหรือไม่ ถ้าไม่รั่วไหลก็ผมก็จะหาต้นกล้วยนะครับ ซึ่งมาหั่นเป็นท่อนๆนะ แค่บ่อปลาเพื่อ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของ บ่อปลาก่อนนะครับ เมื่อแช่ต้นกล้วย ได้ประมาณสักเจ็ดวัน ก็ นำออกนะครับ พร้อมทั้งถ่ายน้ำทิ้ง แล้วนำพันธุ์ปลาหรือกุ้งหอย มาเลี้ยงเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ